สวัสดีครับ สวัสดี FC และวิเกียรติติดตามรับชมทุกท่านเลยครับคราวนี้ผมก็จะพาทุกท่านครับไปจัดส่ง โรตารี่นะครับตอนนี้เป็นโรตารี่เมตร90ของ วิเชียรนะครับจะไปส่งลูกค้าที่ อำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับผม นี่ครับ วิเชียรเก็บสภาพครับผมเมตร90สวยๆครับ เช็คพร้อมใช้งานทำสีเรียบร้อย แต่งสวยงามครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ การเดินทางกันเลยครับ มาถึงแล้วครับผม เนี่ยลูกค้าเพิ่งมาครับ ว่างานใหม่เลย ผมเมืองมอเตอร์ไซค์ก็ไปกินใช่ปะ ถึงบ้านลูกค้าแล้วผม สวัสดีครับ มากันป่ะครับนี่ ไม่ใช่ ก็แต่ญาติเนี่ย โอ้ยมาก็ตัวไงเลยคุณ ไม่อยากครับผม
เจ้าลงยังไงนี่บ่มีหมองไหลหลอกเลย
เฮ้ยเฮียนโอ้ทำไฟอย่างดี ไอ้กุ้งเอาเชือกมัดกับเสาเฮียนมาเลยขี่เล่เดินนาตึมกำลังเลยฮะ เดี๋ยวเราหาที่ลงก่อนครับผม
เนี่ย มันบ่เป็นมิตรเลยครับ
เรียบร้อยครับผม เอาลงเสร็จแล้วครับ
แต่ละย่อยบัด
ย่อยเอาไปยกครับ
น้อยเอาลงหน้าบ้านนะครับ
เอามันเน่าเจ้ากระตัดเราใส่เป็นเนาะ
ไปเบิ่งเนาะ
เอาอันนี้แม่นอะไรสันนี่
ตัวนี้มันเป็นที่ของย่อยเวล่องที่ผมครับที่ผมตัดแล้วครับ
นั่นมาว่างไว้นี่เดี๋ยวก็ไปน้ำรถเป็น
เพิ่นเอาไปน้ำเหรอ
โอ้ยก็จะเป็นเตี้ยเนาะโอ้ย่อยอยู่หน้าบ้านจิ
ผู้หมา ไม่ครับ แต่มันส้นค่อยตัดครับแต่มันบ่ส้นกับบ่ต้องตัด
ครับครับ ไม่ว่าไปไถนาให้เขาเจ้าอยู่
เออใครอยู่ในนอดทบโน่ เนาะ ก็พอเนาะ เถียงกันซะเนาะเนาะเนาะ โอนบัญชีลูกนี่เนาะ
เฮ้ยบอสอ่ะ ชื่อเติมมันอยู่โอเคครับขอบคุณนะครับครับกลับกันครับ
จ้าจ้า หนาคือกันอยู่เด้อ
โย ไปครับผมเดินทาง ไป ซ่อมรถต่อครับผมไปถอดคานหน้ารถต่อครับ คลิปนี้ก็เดินทางกันยาวๆครับ จัดส่งเสร็จเรียบร้อย ไอ้กุ้งผมว่าใส่
ออกบ่ได้ครับจูงออกให้ผมจังหน่อยนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ ครับผมสำหรับคลิปการจัดส่งก็ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือ 1 มือ 2 นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์มือ 2 นะครับยันมาคูโบต้าหรืออื่นๆนะครับ เราก็มีให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับท่านใดที่ชมคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ